สวัสดีครับ เรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กันนะครับ ก็เป็นประจำหลังตลาดปิดในทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ มาดูในส่วนของเนื้อหาวันนี้ครับ วันนี้เซ็ตลบไป สิบ จุดครับ มาดูแท่งเทียนของวันนี้กันนะครับ วันนี้แท่งเทียนดูไม่ดีครับ บอกเลยครับ วันนี้ดูไม่ดีนะฮะ นั่นก็คือ เป็นวันแรกในหลายๆวันเลยนะครับ ในในรอบของรอบการขึ้นนี้เลยว่าที่ แท่งเทียนนะครับ ปิดอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้า วันนะครับ แล้วก็ เป็นแท่งที่ยาวพอสมควร บอกเลยไม่สวยเท่าไหร่ครับวันนี้ แล้วถ้าพรุ่งนี้นะ ถ้ายังปิดอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้า วัน หรือว่า สิบ วันก็ก็ก็ตามนะครับ ก็จะทำให้โมเมนตัมมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับ มันจะเกิดการย่อตัวของของเซ็ตเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้สำคัญนะครับ เนี่ยสมมติว่าถ้าพรุ่งนี้ยืน ยืนต่ำหน่อยนะยืนต่ำหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตวัดแท่งหน่อยนะครับ นี่วัดยากไม่เป็นไรครับอ่ะ มันแปลกๆนะวันนี้ ถ้าถ้ายืนอยู่ต่ำหน่อยนะครับ ต่ำหน่อยก็ประมาณตรงที่ผมเนี่ยยืนอยู่ประมาณนี้ตรงนี้ครับ เส้น อี เอ็ม เอ มันมันจะโค้งเข้าหากัน แล้วก็จะ เกิด dead cross ในไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เฝ้าดูเลยครับ ถ้าพรุ่งนี้ยืนอยู่ในเส้นค่าเฉลี่ยได้ โอเค อยากสบายใจได้นะครับอ่ะแล้วแล้วหุ้นในวันนี้ที่มีการสแกนเจอไม่เยอะไม่เยอะครับ นะโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่สวย นะตัวที่พอที่จะดูได้ พอที่จะ เข้าไปศึกษาทำการบ้านได้นะผมเอามาฝากอยู่ประมาณ สองสาม ตัว ไปดูกันที่ตัวแรกครับ โดยที่ตัวแรกเป็น time frame หกสิบ นาทีนะครับ ก็เป็น time frame ที่เทรด จับด้วยสัญญาณ หกสิบ นาที นะครับ เอ เอ ไอ เป็นหุ้นใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ เอ ไอ time frame หกสิบ นาที นะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือใน time frame หกสิบ นาทีเนี่ยเกิด golden cross ของ อี เอ็ม เอ มาแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ครับพอดีเลยตอนช่วงเวลาปิดพอดีเลย โดยในวันนี้ผมก็ไม่ได้เทรดตัวไหนเลยนะ แต่ว่าเอาการบ้านมาให้เห็นว่าเพราะว่าตัวนี้มันเพิ่งมาในช่วงท้ายๆนะครับ อ่า buy signal ตรงนี้แล้วก็ฐานของรอบนะครับ ฐานของราคาคือ เจ็ด บาทถ้วน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ปักหมุดไว้เลยว่า เจ็ด บาทหลุดมาก็ยอมนะ แต่ถ้าขึ้นไปด้านบนนะฮะก็เป็นแนวต้าน แปดจุดสี่ นะครับแนวต้าน แปดจุดสี่ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะสำหรับตัวนี้ครับ ลองดูครับ time frame หกสิบ นาทีสำหรับตัวหุ้นใหม่พอสมควรครับ ชื่อว่า เอ เอ ไอ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สองครับวันนี้อาจจะไปเลยนิดนึงครับว่าการบ้านมีมีน้อยนะครับ มีให้น้อย ไม่ค่อยจะสวยนะวันนี้ เทรดยากนะเทรดยาก มาดูตัวต่อไปครับ บี อี ซี นะครับ เป็นใน time frame day นะครับ ก็ยังเป็นทรงเดิมครับจำได้ว่า บี อี ซี เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เคยทำการบ้านไปเมื่อไม่กี่วันก่อน วันนี้ก็ ก็มาย้ำว่ายังอยู่ในแนวทางเดิมอยู่นะครับสำหรับกราฟของตัวนี้นะครับ บี อี ซี บี อี ซี ปลายกราฟเกิดการโค้งขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ชันมากนะ ไม่ได้ชันมาก buy signal ก็อยู่ตรงกลุ่มก้อนนี้นะประมาณ สิบ บาทต้นๆ นะครับก็มีความคาดหวังว่าจะขึ้นไปถึงแนวต้านเดิม นะครับ สิบสี่จุดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็จุดที่เป็นฐานของรอบนี้คือ เก้าจุดหนึ่งหก นะครับมีฐานย่อยด้วยครับฐานรองลงมานั่นก็คืออยู่มาสิบ เอ่อ เก้าจุดห้าศูนย์ ก็ผมว่าใช้ เก้าจุดห้าศูนย์ เป็นจุด stop loss ผมก็น่าจะสวยงามนะครับ ก็น่าจะโอเคสำหรับ ตัว บี อี ซี ครับค่อยเป็นค่อยไปนะตัวนี้ไม่ได้ชันมากนะครับ โมเมนตัมไม่ได้เปลี่ยนในลักษณะแนวดิ่งเท่าไหร่นะออกเฉียงๆออกไปข้างๆนะครับ ด้วยความชันที่ไม่ไม่สูงมากเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ถือว่ายังเป็นโมเมนตัมเชิงบวกอยู่หลังจากที่ลงลงมาจาก dead cross เนี่ยพอสมควรแล้วก็ เริ่มย่ำราคาอยู่ที่ตรงนี้ครับแล้วก็เชิดขึ้นนิดหน่อย ก็พอที่จะเทรดแล้วทำกำไรได้อยู่บ้างนะลองลองดูถือดูนะครับลองเข้าไปพิจารณาดูเพราะว่าตัวอื่นที่สวยกว่านี้เราก็หาไม่ค่อยได้ในวันนี้นะครับ มาดูตัวต่อไป นะครับ อาร์ บี เอฟ นะครับ อาร์ บี เอฟ อาร์ บี เอฟ อ่าโอเค วันนี้อีกตัวหนึ่งคืออะไร เอส วี ที ใช่ไหมโอ้โหที่ไปตะลุมบอลกันมานะรอดบ้างไม่รอดบ้างนะ นะครับวันนี้ อาร์ บี เอฟ เนี่ยก็มาเงียบๆนะครับเป็นลักษณะเงียบๆค่อยๆรันไป ตัว อาร์ บี เอฟ เนี่ยมี buy signal ของสองแท่งหลังนี้ นะครับสองแท่งหลังนี้โดยก็ลุ้นแหละว่าเขาจะสามารถ ไต่ขึ้นไปได้นะครับเรียงตัวขึ้นไป แล้วก็ เป็น จุดกลับตัวของรอบนะครับโดยตัว อาร์ บี เอฟ ในความจริงมีแนวต้านเล็กๆอยู่แถว สิบสอง บาทนะครับ สิบสอง บาทซึ่งซึ่งเป็นราคาปิดของวันนี้พอดี เราก็เลยหยิบมาเป็นการบ้านให้ว่าเผื่อพวกนี้ยืนยืนได้ก็น่าตามนะครับสำหรับตัว อาร์ บี เอฟ แนวต้านของ อาร์ บี เอฟ อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นะครับฐานของของรอบก็คืออยู่ประมาณ สิบจุดแปด นะครับตัวนี้ ใช้เป็นจุดใช้เป็นจุด stop loss ก็ได้นะครับสำหรับตัว อาร์ บี เอฟ นะครับ สิบจุดแปด ถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อยก็ stop loss ไปที่จุด golden cross นั่นก็คือ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับก็ได้เหมือนกัน ลองดูครับสำหรับตัว อาร์ บี เอฟ ครับ อ่ะก็มาฝากแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าหายากนะในวันนี้นะครับที่ หุ้นที่สัญญาณตรงกับแนวทางของเรา นะครับ ก็มีไม่เยอะบางวันก็มีเยอะบางวันก็มีน้อยก็เป็นธรรมดาของตลาดตรงนี้นะวันไหนวันไหนหาไม่ได้ไม่ค่อยได้ก็ไม่เทรด นะครับหาหุ้นไม่ได้จนวันไหนหาได้ได้เยอะสวยงามก็อาจจะมีน้ำหนักการเทรดหน่อย ตอนนี้ก็ อย่างไรก็อย่าลืม ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการบ้านกันใหม่ในวันวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ